ขับไปเที่ยวไปวันนี้เรา พาเพื่อนๆมาที่อำเภอค่ายบางระจันนะครับ ตรงนี้เรากำลังจะเข้าสู่ เขตตัว เทศบาลอำเภอ ค่ายบางระจันนะครับ ถนนหนทางก็เป็นสี่เลนค่อนข้างจะสวยงาม มากๆ ก็วันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะครับอำเภอค่ายบางระจันก็เป็นอำเภอหนึ่งซึ่งแยกออกจาก บางระจันนะครับ ขึ้นกับจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็น อำเภอที่มีค่ายอนุสาวรีย์วีรชนคนกล้านะครับของ บ้านบางระจัน ซึ่งข้างหน้านี้เราก็จะถึง ตรงนี้เพิ่งจะลาดยางใหม่ๆยังไม่ตีเส้นนะครับ ตรงนี้ที่เราวิ่งอยู่ วันนี้ก็มาทำธุระที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ถือโอกาส รีวิวหรือ ถ่ายคลิป ถนนหนทางบ้านเมืองของ อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีให้เพื่อนๆได้ รับชมไปด้วยกัน พอเราข้ามสะพานตรงนี้มาก็จะเข้าสู่เขตค่ายบางระจัน เต็มตัวนะครับ บ้านเมืองก็จะเป็นอำเภอเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็อยู่กลางทุ่งนา เป็นหลัก แต่ถนนหนทางนี้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นแหล่ง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ของชาวบ้านบางระจัน ซึ่งในประวัติศาสตร์ของเรา นักเรียนนักศึกษาก็น่าจะได้เรียนดูถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์นะครับ ในร่วงนายทองเหม็นพวกนี้นะครับ อาจารย์ธรรมโชตินะครับ ข้างหน้าประมาณ300 เมตรเนี่ยก็จะเข้าสู่ ถ้าอยู่ซ้ายมือถ้าเราขี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อนุสาวรีย์วีรชนคนกล้าบ้านค่ายบางระจันนะครับ ถ้าอยู่ขวามือก็จะเป็นวัดโพเก้าต้นนะครับ เข้าสู่เขตแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นวัดโพเก้าต้นที่เป็นต้นไม้นะครับ ที่มีรถจอดอยู่ แต่ถ้าอยู่ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็น อนุสาวรีย์วีรชนคนกล้านะครับ ก็เปิดให้เข้าชมนี่ครับเรากำลังผ่าน ก็เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ตอนนี้เราก็ผ่าน แหล่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยจุดหนึ่งมาเรียบร้อย ก็ มีอนุสาวรีย์วีรชนคนกล้าค่ายบางระจันแล้วก็ วัดโพเก้าต้น ซึ่งเป็นวัด ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานควบคู่กันมานะครับ ซึ่งเป็น วัดที่อาจารย์ธรรมโชติ ได้ปลุกเสก ผ้ายันผ้าประเกียรติอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นเครื่องรางของขลังเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาวบ้านบางระจัน ในหนังก็น่าจะมีนะครับ ก็พาเพื่อนๆผ่าน อำเภอค่ายบางระจันไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่เขตตำบลท่าข้าม อีกจุดหนึ่งของ อำเภอท่าข้ามนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมการ ทำมีด นะครับที่ ใช้ ในรบสงครามสมัยโบราณก็จะใช้มีด ก็จะเป็นแม่น้ำน้อยนะครับซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรม แห่งหนึ่งตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ แม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอสระบุรีไล่เลียบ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 เคียงมา ก็ผ่านอำเภอท่าข้ามผ่านอำเภอค่ายบางระจัน ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าท่าข้ามคือที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ก็เป็นแหล่งตีเหล็ก ตีมีดตีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็น มีเตาหลอมเตาหลอมเหล็กสมัยโบราณที่แม่น้ำน้อยนะครับ ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะ ดีเยี่ยมนะครับเป็นถนนสี่เลน มีช่องจราจรค่อนข้างจะชัดเจน วันนี้ก็เป็นวันที่ มีฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเป็น อิทธิพลของพายุ อะไรนะตุ๊บวูหรืออะไร จำไม่ได้ ซึ่งเข้าประเทศเวียดนามแล้วเข้ามาประเทศ ภาคอีสานนะครับก็เป็นหย่อมความกดอากาศแล้วละตอนนี้ พายุ depression ก็ ลดกำลังลงเรียบร้อยนะครับ แต่เห็นว่าประเทศเวียดนามก็ค่อนข้างจะอ่วมอยู่กับพายุลูกนี้นะ จะเห็นว่าสองข้างทาง ก็จะมีโรงสีเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าในพื้นที่แถวนี้ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็จะมีการ ทำนาเป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่ม ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะสวยงามเหมือนปลูกข้าว ปลูกอ้อยก็ไม่สวยงามนะครับเพราะเป็นที่ลุ่ม ให้ดีที่สุดก็คือปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับ <coughs> ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตำบลท่าข้าม ตำบลท่าข้ามนี้น่าจะขึ้นกับอำเภอเมือง อำเภอเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามาที่นี่ ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองตรงนี้ตลาดแรงหรือว่าตลาดนัด ตอนเย็นนี่ก็ อาหาร พวกผักผลไม้พวกนี้ค่อนข้างจะถูกมากนะครับ ซื้อนิดๆหน่อยๆก็ได้เยอะเพราะว่าชาวบ้านเขามาขายกันเอง ตลาดท่าข้ามนะเลยไฟแดงไปนี่ก็จะเป็นตลาดท่าข้าม นะครับ คลิปนี้เราก็คงจะยุติตรงท่าข้ามนะครับ ไฟแดงตรงนี้นะครับ ถ้าออกซ้ายก็จะไปอำเภอบางระจัน ถ้าออกขวานี่ก็จะไป แถวอำเภอแสวงหาแถวอะไรพวกนี้นะครับแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ตรงไปก็จะเข้าสู่เขตอำเภอเมืองสิงห์บุรี ผ่านวัดพระนอนจักรีศรีไปนะครับซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับช่วงเวลานี้ก็ 8:30 วันนี้ออกแต่เช้าหน่อย เพราะว่า ลูกค้า อยากได้ของด่วนๆก็เลย จัดให้ ก็ดีหน่อยครับตอนนี้มีฝนตกตลอดทั้งคืนก็ เย็นสบาย ถ้าหน้าฝนก็มองไปตรงไหนก็รู้สึก สบายตานะครับเขียวชุ่มชื้นตลอดทั้งสองฝั่งทางสองข้างทางนะครับมันก็มี เป็นสีสันเขียวสบายตา แต่เมื่อเดือนที่แล้วนี่ก็ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ฝนไม่ค่อยมีแต่ มาเดือนนี้ก็ สองข้างทางเขียวชุ่มสบายตาดีนะครับ <coughs> พอเราผ่านไฟแดงไปนี้เราก็จะเข้าสู่เขต ท่าข้ามนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดรวมพลคน ประมาณสักบ่ายสองเนี่ยก็จะมีการ มาตั้งร้านค้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นตำบลที่ค่อนข้างจะเจริญพอสมควร การซื้อการขายในตำบลนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคืนนะครับ ซึ่งสะพานข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำน้อยนะครับ ซึ่งเราพูดไปแล้วว่าแม่น้ำน้อยนี่เป็นแม่น้ำอารยธรรมซึ่ง มีเตาหลอมพวก เหล็กพวกอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับจุดกำเนิดก็มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอสรรบุรีนะครับ ในคลิปนี้เราก็คงจะยุติตรงนี้นะครับที่ข้ามมา ผ่านวัดกลางท่าช้าง วัดกลางท่าข้ามนะครับไม่ใช่ท่าช้าง ฝากเพื่อนๆไว้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ก็สวัสดีครับ